สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวเปิดข้อความบีบหัวใจลูกเขยน้าค่อมโพสต์เรียกพ่อตามากินข้าว ควันหลงข่าวสุดสะเทือนใจของวงการบันเทิงไทยอย่างการสูญเสียน้าค่อมชวนชื่นศิลปินตลกระดับตำนานของเมืองไทยไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนพ้อง ร่วมวงการบันเทิงรวมถึงคนไทยทั้งประเทศเนื่องจากน้าค่อมนั้นได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมาเป็นเวลานาน ล่าสุดแบงค์อธิกิจลูกเขยน้าค่อมออกมาโพสต์คลิปในวันแต่งงาน ที่ทางด้านน้าค่อมได้อวยพรไว้ว่ารักลูกสาวฉันนั้นๆนะจำคำพ่อไว้ลูก ลูกพ่อไม่ใช่รถ มึงทำเสร็จแล้วมึงเบื่อมึงมาคืนกูไม่เอาอ่ะมันมีอะไรลูกเดี๋ยวนี้บ้านเราเจริญแล้ว มันมีอะไรลูกพ่อรักเองมากนี่คือชีวิตของพ่อ เท่านี้ พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่า สั้นๆแต่คมที่สุดในชีวิตพ่อสามารถทำให้ผมหัวเราะ บวกน้ำตาไหลได้ในประโยคเดียวคิดถึงพ่อ คิดถึงนะพ่อมากินข้าวที่ไอเตรียมไว้ให้บ้างเปล่าครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ